สวัสดีครับ Hackdee วันนี้ ผมจะมาโชว์วิธีการ ทำการ deface หน้าเว็บไซต์ที่เราแฮ็กมาได้ให้เป็นหน้าเว็บไซต์ของเราเอง อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ที่ผมจะ ทำการเปลี่ยน ก่อนอื่นต้องล็อกอินเข้าไปในแอดมินก่อน โอเค จากนั้นเราก็ไปหา หาหน้าที่เราสามารถจะอัพไฟล์ shell ของเราลงไปได้ ของผมมาอยู่ที่หน้าข่าวประชาสัมพันธ์ โอเค แก้ไข มันจะเป็นประมาณนี้ครับผม ตรงไหนก็ได้ที่เราสามารถอัพอัพโหลดไฟล์ลงไปลงไปในฐานข้อมูลของเขาได้ Shell ที่แฮกเกอร์ส่วนใหญ่นิยมใช้กันก็จะมี ซี เก้าสิบเก้า กับ ดับเบิลยู เอส โอ แต่เดี๋ยวผมจะใช้ ดับเบิลยู เอส โอ วันนี้ โอเค แล้วก็อัปโหลดไฟล์ ปุ๊บเรียบร้อยจากนั้นเราก็ต้องไปดูว่าไฟล์ของเรา shell ของเราถูกอัปโหลดไปที่ไหน กลับไปที่หน้าเดิม อัปโหลด คลิกขวา copy image ยู อาร์ แอล ไปดู โอเค อันนี้คือหน้า shell ของเรา หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ครับผมไอตัว ดับเบิลยู เอส โอ เนี่ย ก็วันหนึ่งหน้าไหนนะที่ผมจะอัพเปลี่ยนหน้า เว็บบอร์ด โอเค index dot P H P ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตทำตัวเป็น แฮกเกอร์ที่ดีก่อน เดี๋ยวผมขอ copy source code ของ เขาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าหลังจากที่ผมทำธุระของผมเสร็จแล้วผมก็จะเอามาใส่ให้เขาคืนเหมือนเดิม จะได้ไม่เป็นภาระต่อลูกหลาน โอเค จากนั้นเราก็ ไม่ได้เราต้องลบ ลบไฟล์ index ตัวนี้ออกไปก่อน ลบออกไปเลย แล้วก็อัปโหลด หน้าเว็บ index ของเราเข้ามาแทน index เอช ที เอ็ม แอล จากนั้นก็ไปดูกัน ปึ๊บ มันก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมจะ ผมยังผมยังไม่ลงบทความ โดยแบบละเอียดเกี่ยวกับการอัปโหลด shell เกี่ยวกับ การ refresh หน้าเว็บไซต์ เพราะว่ายังมีสมาชิกน้องๆบางคนยังติดขัดอยู่ตรง การทำ เอส คิว แอล injection อยู่ ก็เดี๋ยวรอไปพร้อมๆกัน แต่ส่วนมากที่ที่มาแสดงตัวก็ทำกันได้เกือบหมดแล้วนะ